สวัสดีครับผมเม้งอ่างทองนะครับ สวัสดีชาว พี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้กลับมาเอาพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เป็นสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ <coughs> องค์นี้เนี่ยเป็นของน้องชายผมนะครับพอดีว่า มันเอามาทิ้งไว้ฝากไว้ให้นะครับยัง ทิ้งมาฝากไว้ให้นะครับผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูตาเปล่าก่อนนะครับนี่นะครับ ชัดใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเข้ากล้องให้ดูเลยนะครับ ชัดเจนไหมครับเพื่อนๆ ก็ พอชัดอยู่นะ เดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องขยายนะ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นขอบ บังคับพิมพ์นะขอบให้พิมพ์ ทั้ง3ด้านชัดเจนนะฮะ นี่นะ ขอบนี่นะก็จะยกนูนๆขึ้นมานะฮะ เห็นใช่ไหมครับ เพื่อนๆ คราบกุก็ถือว่าไม่หนามากนะฮะ แล้วก็ไม่บางนะครับผมว่ากำลังดีนะครับแบบนี้ บางที่ก็หนานะครับบางที่ก็เป็นก้อนบางที่ก็บาง อย่างที่เพื่อนๆได้ดูอยู่นี่เลยนะฮะเนี่ย ก็จะมี เหมือนเนี่ยนะครับข้างล่างนี่นะก็จะเหมือนแบบเป็นเม็ดผดๆเป็นแบบ คราบกุหนังกระเบนนะที่เขาเรียกกันนะเนี่ยนะ กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสสักครู่นะครับ นี่ก็จะมีเหมือนแบบรอยยุบย่นอย่างนี้นะฮะ แต่เป็นธรรมดาของคราบกุนะมัน อยู่ในน้ำบ้างโดนความชื้นบ้างก็จะ กร่อนไปบ้าง ตามกาลเวลานะฮะ ให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็น องค์ที่มวลสารชัดเจนพอสมควรนะสำหรับบางขุนพรหมนะครับ ดูรอยยุบรอยย่นนะครับ ด้านล่างนะครับ เนื้อแข็งมากนะครับ ดูด้านหลัง นี่นะฮะที่จะบอกกันนะว่าตรงนี้ ขาวๆนี่เป็นปื้นๆเนี่ยผมมองเป็นคราบน้ำปูนนะฮะ นี่นะครับ เป็นคราบน้ำปูนนะครับเดี๋ยวเข้ากล้องให้ดูนะครับ ชัดเจนใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ ก็จะมีแบบรอยยุบรูพุน ประมาณนี้นะฮะที่เพื่อนๆได้ดูอยู่นี่เลยนะฮะ มวลสารก็มีให้เห็นทั่วทั้งองค์พระนะฮะกระจัดกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะฮะ เมื่อวานผมหยิบมาดูนะฮะเมื่อคืน เจอไอ้แมลงตัวเล็กๆที่ว่าตัวกินผ้านะฮะคล้ายๆปลวกนะฮะตัวขาวๆใสๆนะฮะเจออยู่ตัวหนึ่งก็เลย เขี่ยออกแล้วก็ ยังไม่ได้เอาเข้าตลับเลยนะฮะก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้เลยไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า ดูนะดูเนื้อครับ เนี่ยนะที่ผมว่าน่าจะเป็นคราบปูนนะฮะคราบน้ำปูนนี่นะ เป็นปื้นๆเลยนะ เดี๋ยวดูแบบเฉียงๆนะฮะ เนื้อแข็งมากนะฮะเอาวางบนกระจกนี่ดังดีจังเลยเดี๋ยวฟังเสียงนะฮะสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ กิ้งกลิ้ง วงแขน เนี่ยลึกมากเลยนะฮะซอกแขนเนี่ยลึกนะครับ คมลึก นี่ก็จะเป็น คราบเหมือนจะเป็นคราบกัวนะเป็นจับตัวเป็นก้อนนะฮะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็มีแบบเป็นหย่อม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 มานาบ้างบางบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะ
นี่นะ เมื่อคืนเรามากินข้าวอ่ะ
นี่นะครับวงแขนลึกนะครับซอกแขน เส้นคมนะครับเส้นแขนเส้นซุ้มเส้นฐาน ถือว่าคมนะครับ ใต้เส้นฐาน ชั้นแรกข้างบนนะฮะก็จะเหมือนแบบรอยแยะๆปริๆอันนี้นะฮะ พระพักกลมเล็กเป็นไทยนะครับพระเกศยาวนะครับ ยาวขึ้นมาจรดซุ้มเลยนะนี่นะ บางองค์นี่ทะลุขึ้นมาก็มีนะครับ นี่นะพระเกศก็จะกลมๆเป็นเหมือนเม็ดพริกไทยนะครับตรงนี้ลึกมากนะฮะซอกแขนสองวงนี่นะฮะ นี่นะฮะที่ผมบอกว่าลึกนะครับ เดี๋ยว <coughs> องค์เนี้ยเป็นของน้องชายผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอาของผมมาให้เพื่อนๆได้ชมนะอันนี้เป็นองค์ของผมนะครับองค์นี้ เดี๋ยวคลิปนี้ดูองค์นี้ของน้องชายก่อนนะครับแต่คลิปหน้าจะเอาองค์ของผมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะครับ ผมขอเช่ามันไม่ยอมปล่อยนะน้องชายผมองค์นี้
โอ้นวล น้อง ขอ ป้องตัวเจ้า
ชัดใช่ไหมครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับหรือใครมีอยากจะเอามาร่วมโชว์ร่วมศึกษานะครับ ก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับงั้นก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากสมาชิกเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ใครท่านใดได้ดูแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะหาพระมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ อาจจะแบบ ถี่บ้างนานๆหายไปบ้าง ก็ ช่วงบางทีก็ไปหาพระนะฮะโอเคครับผมงั้นก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ